จับให้ดู มาพี่น้องนี่ เขาเจ้าว่าหมากอันนี้ครับหมากน้ำแท่งนี่ครับ เอาไปซักผ้าได้ครับสมัยโบราณเพิ่นว่าเพิ่นเอาหมากอัน เดี๋ยวผมสิพิสูจน์เบิ่งนะครับว่า สิมีฟองอีหลีบ่ โอ้พี่น้องโอ้โหดิมันก็เป็นหมู่ไปสิตัวเอาไปได้ล่ะ
เปื่อยเลย เปื่อย
หึ เอาหน้าจอตัว
ไก่เลย
เม่นยังวะ
ฟานตกน้ำเหรอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
เอาไปไว้อย่างค่ะ
เอาไปกิน เข้าป่าครับพี่น้องเข้าป่ามื้อนี้ เข้าป่าหาหน่อไม้มื้อนี้ เอาเจรถดิ นี่ครับทางแยกอัน ทางแยกไปตาดเขียนกับทางแยกไปสะเนียนครับ สามแยกครับพี่น้องมื้อนี้เปิดกล้องอยู่นี่ครับพี่น้อง ครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าสิได้บ่ นี่นะครับพี่น้อง จะเป็นสามแยก ไปข้างครัวนี่จะไปน้ำตกตาดนกเขียนครับ นี่จะไป สะแนนครับไปสะพานหินครับพี่น้อง ไปหานายพรานตีครับอยู่เพียงคนละ เริ่มซื้อน้ำแข็งครับมาให้นายพราน
ไปใส่
รถเพิ่นเป็นยังใส่ใต้ฮะ
ใส่ เข้าไปหาเนาะ
หมอรถใหญ่เขาเจ้าเป็นยัง
มาขนม
ขนมให้กันอ้วนที่ไปนี่แหละอ้วนเนาะขนม
โอ้โหก็จ่อยเอา
ไม่หรอก มันลูกยอดกดหันฝนที่ตกหันลูกย่างไปจนสุดแถวเด้อ มันมาที่
กี่ยังอ๋อ
อ้าวโทรหาเจ้าละจีกลง
ยอดเป็นอยู่อ่ะวันนี้ เป็นอยู่โอ้ ฝนตกแล้วยอดกดเด้อ
ฝนตกเราต้อง
โอ้ยมือนั้นมันเขียนเนาะมันถือฟ้ามืออรหันต์คอย มันยางแต่พี่จนหอดชัยพร
ฝนตกบ่ต้องยอด ไผ
เอา
มันไปขึ้นรถอยู่สวนบ้านเจ้าเจ้าเห็นมันเหรอ
ขึ้นรถไผล่ะ
มันให้เขาไปส่งจะไปอยู่สวนสะพานนั่นว่ะ เขามาตึกเบสมาละ
โอ้โหอ๋อ
จักทางบ้านอะไรเลย
เสือเขาใช้เกิดก็มาถือ
บ่รู้
มันย่างอยู่แต่สวนพี่
เออ
ฮอดใส่
ฮอดบ้านเจ้ามันไปขึ้นรถอยู่อันสวนสะพานตัวอันมีสะพานสองชั้นค่ะ
โอ้โห
มันว่ามันยางลัดลงไปทางวัดเนอะ
สะพานปูคูน
อาจจะเป็นน้ำมันฮอดใส่บัดนี้
บ่ น้ำแมสจะเปียกไปแล้วรอนะวันนี้ไปฮอดบ้านให้ลูกพูดไปเบิ่งมันไปฮอดเฮือนแหละ
เอาคือไปเห็นเขาอยู่ไสบัดนี้
สวนสะพานเนี่ยว่าเขามาซิกเบส เขามาแกงเบส
เออไปน้ำเขาเฮ็ดหยังบาดเขาจับไปเฮ็ดจังได
เอ้ยมันบ่ยากเลย
โอ้ยถ่าเฮ็ดอีกเด้อบาดนี้หานะ
เลี้ยงกบกับพี่น้อง โอ้ จบจากตัวนี่
200บาทซื้อมา
200หมดนี่
เออ
ปอกนี่เอามาใส่นี่
โอ้เขาก็ซื้อมา
โบเอาใส่รถยังมาบัดนี้
โอ้ซาเล้ง
สเล้งใส่ได้ปะ
เออ
เว้าไป
ได้แน่นอนบักคาแค่อัน60นี่
โอ้
เออ
กบครับกบ
ตัวนั้นมันใหญ่มันคัดออกมา
นะครับบรรยากาศหัวหินนะครับน้อง จับให้ดู ไปครับ ไปคิดว่า เจ้าของเบิ่งนะฮะเปิดเข้าไปแล้วอยากเบิ่งอย่างถ่ายเอานั่นแหละ เหม็นยัง ไม่ยัง
เมนสัตว์ตาย
เหม็นยัง โอ้ฟานตาย
ใช่ ฮะ เชื่อ
หื
เอาอย่าไปใกล้เลย
เหม็นยังวะ
ฟานตกน้ำเนาะ
อ๋อ ใส่ล่ะ
มันบ่เห็นแล้วเขาเจ้ามาเขาเจ้าเห็นมันอยู่นี่อยู่ตอนน้ำมันลงไป
อ๋อ
มันลงไปแถวพุ่นนะ
อ๋อมันอยู่นี่แหละ
ตกเลยอีนะ
เพราะว่ากินมันอยู่นี่
หมอกินอยู่ยานท่าน
อยู่นี่
กินอยู่ยานท่าน
แม่นมันลงไปใต้
นี่ครับ
นี่ใต้นี่
นายพรานว่า ฟาน มันอยู่ได้หัวเหม็นขนาดเลย เหม็นครับพี่น้อง ฟาน อยู่ในดงในป่าครับ6 คน เอ้าอันนี้ก็ก่อกระแสนตัวนี้ ครับพี่น้อง นกกระแสน เอ้า บู ก่อกระแสนตัวนี้ บู
มีหนอวะ
มันมีเป็นตัวใหญ่ขนาดวะ โลมีอยู่ที่ต่ำ
ยายเพิ่นมาบอกเขาฮักหน่อไม้เพิ่นสิเมื่อบ้านนี้
อืม ครับ แถวนี้หน่อจะออกหลายๆนิดนึงเล็กน้อยนึงครับพี่น้อง เพราะว่านี่จะเป็นบริเวณ ของ เพื่อนบรรทมครับ ของพระนอนมองพระนอนนะครับ นี่ครับหน่อจะออกหลายนะครับ ฮะ ถุงหิ้วเอาอยู่บ่ ที่ได้ไปหาอยู่ได้ล่ะ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเห็ดปวกแล้วครับพี่น้องคน ปาดปาดพุ่นน่ะ นี่ป้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โยพุ่นน่ะอยู่เทิงพุ่นน่ะ ว้า โอ้เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกน้อยอะไร ฮะน่ะ
มีเฮ็ดปวกให้หน่อย
ยิงก่อนได้ยิง
ฮะน่ะ
เจ๊เหรอ
ฮะดิ
เออพวก
โอ้พี่น้องโอ้ฮะดิมันก็เป็นหมู่ไปสิตัวเอาไปไหนล่ะ
เปื่อยแล้ว เปื่อยไปแล้วนี่
เนาะ
โอ้ยแถวมองเขาจะนกอยู่มันเปื่อยไปแล้วเนาะ ป่านนี้
โอ้ได้น้ำแท่งตัวแห่งขายาว
ตาหันละ ยานเปื่อยไปแล้วป่าน เดี๋ยวมันออกมันตะมือพาอีหนุ่มไปหาหมอพวก โอ้ยนั่งลงไป
เข้ามาในป่าก็ต้องเจอผลไม้ป่า เขาเอิ้นว่าหมักกอนะครับนี่ต้น หมักกอ นี่ บางผม ทุบเมื่อกี้นี่ ใน ในมันจะเป็นคือหมักเกาลัดนี่ครับพี่น้อง บ้านผมเขาเอิ้นหมักกอโอ้หมดอย่างคือลายทั้งวะ นี่ครับ วาย เน่าครับ นะครับเดินทางต่อ ใคร ไปทางอะไรล่ะแปะ ยัง เอาบ่เห็นอีกวะ อัน เห็ดปวกนะ นี่ เป็น ดงคนนอนเลยครับแถวนี้ ส่วนมากบ่มีไผกล้าเข้ามาครับ แต่นายพรานตีนะครับเข้ามา เพิ่นไปใส่ละแปะ มีบลายบ่บลายลงมาซะ นะครับเนาะ เป็นม่องพญาพนอนนะครับ นี่ บริเวณนี้ เนาะ โอ้ย ว่ามันเห็ดปวกอีกบ่แม่น นี่ครับป่าเปิดมาเลยครับ เริ่มบริหารแล้วครับเริ่มย่าง นี่จะหาไปฝาก เอ้ยเพื่อนนะครับ ฝากเอ้ยแม่ครับน้อยเกษียณ แถวทางพ้นแถวสกลนคร โมมีครับ แถวเจริญศิลป์ครับ สกลนครก็หลายหม่อง โบเห็ดปวก ดอกเดียว
จับไป
โอ้แข็งอยู่อ่ะนี่ ขายาวขนาดครับเห็ดปวก ยาวจะเป็นยาวเห็ดปวกโอ้มกครับพี่น้อง แซ่บ ไปครับเดินทางตัววัวไป ดงนอน ดงมองเป็นมองเป็นมองไฟเลยครับเป็นมองไฟมองมันเลย นี่จากนี้ก่อนครับพี่น้องนี่เห็นไหม เห็นปะ นี่ครับลุงพลังหมด ไป เบิ่งเห็ดขี้ซางครับพี่น้อง อ๋อขี้ซางเลย
ฟาดนอหวายเหรออันนี้ช้างเฮ็ดลงมันแปลงเนาะ
ใช่ละ
เด้มันกล
โอ้ น้ำคือบุปัก นั่งนาเอานี่ เฮ้ยเฮ็ดยังไงนี่ เสื้อมันเสือ
ตาย
หัวสาร ยุงบกัดแต่ว่าหมดกัดเดี๋ยวนี้โอ้ มันนี่ หนอกซอสเริ่มออกลายแล้วครับพี่น้อง
นอนอะไรเอาเลย ขาขึ้น ออกมา
พาสาวลาวเข้าป่าครับนั่น จักไผ่ผ้าไผ่มาครับ
มีบอกให้ไปเบิ่งด้วย
หืม
คุณแม่ฮะ อ๋อ
อืม
เข้ามาเลย
เขาก็เว้นไปดิ ไปกับเดินทางได้ไหม ไปเข้าป่าเห็ดก่อต่อครับพี่น้อง โบวินักตึงคนไป เอาครับพี่น้อง อุ้ยบุพยังครับมันมดยามเทศกาลแล้ว ฮะมดซ้ำครับ
ใช่เนาะ
ครับพี่น้องนี่ เข้าดงเข้าป่าคือเก่าครับพี่น้อง บ่อนเคยอยู่บ่อนเคยหาบ่อนเคยกิน เฮ็ดครับเฮ็ด บ่ เฮ็ดหยังล่ะ อุ้ย
ไม่หยัง ปวกไปน้อย
เอ้ยก็บ่สังเกตเบิ่งเฮ็ดปวกเนาะ เข้าป่าเฮ็ดครับเข้าป่าเฮ็ด ชวนผู้สาวเข้าป่ามาหาเฮ็ดกันครับมื้อนี้ หน่อไม้ไรยังบ่ออกเนาะ
โอ้ยเมื่อคืนไปบอก
โอ้ป่าปืดเลยแถวนี้ บ่ได้เคลียร์เฮ็ดหยังเฮ็ดแดงๆนี่ เฮ็ดละโงกเหลือง หัวปีออกแถวนี้ พันธุ์พืชเลย เห็นบ่แปะ เฮ็ดหยังดอกแดงๆนี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดไร
ไม่รู้ว่า คอมเมนต์มานะครับพี่น้องเฮ็ดแดงๆกินได้บ่ ใส่เห็ดไข่เห็ดโซลแขกยังออกอยู่ นะครับเดี๋ยว ไปหาอยู่เลาะทาง จำบ่จำบ่ ก็มองเข้ามาฮะ ไปครับ
มัน
มาพี่น้องนี่ เขาเจ้าว่าหมากอันนี้ครับหมากน้ำแท่งนี่ครับ เอาไปซักผ้าได้ครับสมัยโบราณเพิ่นว่าเพิ่นเอาหมากอัน เดี๋ยวผมสิพิสูจน์เบิ่งนะครับว่า สิมีฟองอีหลีบ่ นี่ หมากมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ แม่บ้านผมผ่าเครื่องดู ผ่าเครื่องแล้วสิไปยอกใส่น้ำเบิ่งเขาซักผ้าได้อีหลีบ่
แข็ง
คือแข็งแท้ มันผ่าได้บ่เนี่ยไอ้ตี หมากน้ำแท่งนี่ มันมีฟองอีหลีบ่ นี่ครับผมสิพิสูจน์โอ้ยคือใกล้มือแท้
เกลือเนาะ อ๋อเป็นจังซี่
ข้างในมันนี่บ่เป็นฟอง เออว่ะเดี๋ยว เปลือกมันบ่ เดี๋ยวผมจะไปชูใช่ปะ มันจะเป็นฟองอีหลี
เฮ้น้ำที
น้ำไหลๆครับพี่น้อง ช่วงนี้หมอดังเลยครับด่านที่ว่าเฮาบ่รู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิโผล่ออกมาจุดใดจุดใดนะครับ แดนนี่เป็นแดนของเพิ่นหมดเลยครับนี่ มีฟองอีหลีบ่ เฮ้ย เฮ้ย น้องเห็นบ่ ฟองมันออกพี่น้อง นี่ เอาไปซักผ้านี่บ่
โอ้ยออกมาสำนั้นนี่
เนาะ
มันสิพอล่อนย้อนออกค่ะ
แม่นบ่เขาไปตำได้ล่ะ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง ตะกี้แต่พ่อแต่แม่จะบ่มีสุผงซักผ้านะครับ บ่ไว้แต่พ่อแต่แม่ครับแต่ประตูประตาพญาแม่ยาย นี่เพิ่นเจ้าหมากอันนี้นะครับนี่ เอาไปซักผ้านี่เห็นว่าเป็นฟองเลย ผมก็บ่เคยเฮ็ดแต่เทื่อหรอก หากลองเฮ็ดเบิ่งมือนี่ นี่ครับพี่น้อง เอาไปตำนะครับจะเป็นฟองครับ เดี๋ยว กลิ่นจะออกแบบ เฮ้ยเสียงยัง กลิ่นจะออกหอมอ่อนๆบ่หอมลาย หอมคือหมากไม้แบบสดๆนะครับ โอ้โหมิ่งเลย เป็นฟองอีหลีครับพี่น้องนี่ ต้องเอาสองหมากพุ่น ปกติ เพิ่นจะเอาอันนี้ไปถูเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นะครับน้องนี่ ก็จะถู
เอาพอสำนั้น
ใส่เครื่องที่มันเปื้อนนะครับ แล้วมันจะขาว นี่ผมมั่นใจ
เขาทุบบ่แม่นบอก
ทุบบ่เอาไปซักฮะ นี่ครับมันจะเป็น ทางในมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
เบียดลงบดกระตุนกระโตมีเท่านี้ค่ะ <laughs> ว่าเป็นค่ะ
นี่ครับ เป็นฟอง ฟองโบราณ
เขาทุบไหน
พี่น้องเอาซ้ำนี่แหละ สมัยคนโบราณเขาไปซักผ้าครับนี่ หมากน้ำแท่ง นี่แหละเขาเอื้อนด่านน้ำแท่งครับพี่น้อง เป็นด่านเลยครับ ด่านน้ำแท่ง
ได้เหรอ
บอกได้จะบอก
อันไหน
2-3 มื้อหุ่นจึงมาเบิ่งเพื่อมัน จุ่มแล้วจะเห็น
พอมันออกเลยมือเดียวมันกระบาน
อันไหนล่ะ
มาที่นี่ของก็
แข็ง เป็นฟองเฉยแป้งแต่ว่าฟองโบราณ เขาน่าจะเอาต่ำมั้ง ต่ำแล้วก็แซ่ให้ฟองมันออกจัง
แข็งปานนี้จะสิ
เอาไปตำ เขาเอาถูโซ่นี่นะถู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 มันติดแล้วเขาก็ ไปจุบน้ำมาเลย จุบน้ำเป็นฟองแล้วเขาก็ย่องเลย
เฮ้ย
ฮะ
รับโชคบ้างก่อน
นี่ครับพี่น้องครับไปรอบนี้บ่ได้ครับ มีเท่าได้เท่าบ่ได้แล้วครับพี่น้องโอ้ย ไม่ก็แสบ เป็นล้าๆไปเลยคนร่างกาย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห่งสุขสุขคนร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ